สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบผมนาย Shorty Bluejova นะคลิปนี้มาดูเกม Kingdom Dragonian นะฮะก็เป็นของจากค่ายโคนามินะเท่าที่ดูภาพมาก่อนหน้านี้น่าจะเป็นแนวแบบ Clash of Clan ประมาณนั้นนะฮะคือผมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเพิ่งเคยโหลดมาเล่นในอะไรเป็นครั้งแรกและเห็นดูรูปเนี่ยมันลักษณะคล้ายกันนะครับก็เดี๋ยวเรารอมาดูกันแล้วกันว่าไอ้เกมนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะเข้ามาถึงเนี่ยมันให้มีการดาวน์โหลดเลยนะครับก็ดาวน์โหลดอะไรให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนโหลดเสร็จครับดูซิว่าเกมนี้จะเป็นยังไง เอาล่ะก็โหลดเสร็จแล้วนะแต่เสียงมันยังไม่มาไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับอันนี้อะไร player code โอ้โหเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยอ่ะข้างล่างยังไม่ทันได้กดเลยนะกดปั๊บแม่งเข้ามาข้างในเลยเอ่อ Kingdom Dragon นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ พูดข้อตกลงเบื้องต้นของเกมอ่ะเดี๋ยวผมกดอันนี้ไปเลยแล้วกัน เดี๋ยวดูซิว่ามันจะยังไงต่อ เฮ้ยมันนิ่งเลยเหรอใจเย็น อ่ะให้ใส่ friend code ไม่มีครับเพราะว่าไม่ได้เล่นมาก่อนอ่ะกดผ่านไปเลย รู้สึกว่ามัน lag ๆหน่อยนึงนะฮะอะไรเนี่ย maintenance โอ้โหปิดอ๋อปิดแค่แป๊บเดียวอ่ะไม่เป็นไรนี่จะมีข่าวสารบอกว่า gem ห้าทรงห้าสิบอะไรก็ ช่างมันแล้วกันนะเราไปอย่างรวดเร็วนะน่าจะเป็นชวนเพื่อนนะเมื่อกี้ มองไม่ทันอ่า โอ้โห มาดูวิธีการเล่นเกมนี้ฮะมันมาถึงมันสอนเลยก็ภาษาญี่ปุ่นจ๋าไปเยอะเลยนะ ลองเล่นดูนะ เอาล่ะ นี่อะไรวะไม่มึงไม่เห็นบอกอะไรกูเลย อ๋อนี่ให้ให้เลือกก่อนว่าจะเอาใครลง แล้วก็ลงได้แต่สีแดงเท่านั้นนะฮะโซนสีแดงคือง่ายๆคือแนว Clash of Clans นั่นแหละ แต่ว่าตัวละครจะดูแบบว่าเก่งๆหน่อยนะเป็นฮีโร่ฮีโร่หน่อย คือเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีว่าแต่ละตัวเนี่ยมันเก่งด้านไหนนะมีพวกตัวบินด้วยเว้ย แล้วจะผ่านไหมเนี่ย มาแล้วก็มีมังกรเฝ้าบ้านด้วยนะมังกรน่าจะเก่งนะครับ โอ้โหโอ้โหไหวไหมเนี่ยดูจากสภาพไม่น่าไหวนะ ไม่ไหวแล้ว over เลยปะเนี่ย <laughs> คือเกมอย่างเงี้ยผมนึกถึงไอ้เกมที่มันมีใน Facebook สมัยแรกๆเลย Backyard Monster ผมจำได้ <laughs> แม่งมันดีเหมือนกัน เออเออเออเราจะตายหมดแล้วครับ ยิงไปไม่ได้นิดเดียวเองแต่มังกรมันตายนะนี่มีสังเกตนะมีป้อมหลายแบบมาก Mission not complete แพ้นะ อย่าบอกนะ over เลยอ่ะ อ่ะยังไงต่อพักพวก เอาล่ะนะนี่เขามาสอนไอ้นี่ละสอนสร้างเมืองแล้วครับก็ ออกแนวญี่ปุ่นจ๋าๆนิดนึงเอานี่อะไรเนี่ยคาชับคาชับปองได้ด้วยเนี่ย เฮ้ยเอาจริงดิมึงสอนแค่นี้จริงเหรออ๋อนี่นี่นี่มันมีสอนต้องต้องต้องดูดีๆนะเราทำอย่างอื่นได้นะไม่เหมือนเกมอื่นเกมอื่นแม่งไม่ให้ทำอะไรเลย <laughs> โอเคอ่ะ shop ไปดูกันก็จะมีการสร้างนะหลายอย่างเหมือนกันอันนี้อะไรเนี่ย มันให้สร้างก็สร้างไปก่อนใช้เวลาสิบห้าวินาที ย้ายที่ได้ไหม อ่ะ โอเคสิบห้าวิ จัดไป level up โอเคมันขึ้นมันขึ้นบอกอยู่นะเป็นภาษาญี่ปุ่น level up โอเคเนี่ยก็คือน่าจะ up level ได้ นี่นอนทำไมอ๋อนี่คือคนก่อสร้างน่าสร้างได้สองสองอย่างในเวลาเดียวกัน เฮ้ยเอาจริงดิแค่นี้ผ่านแล้วเหรอ อ่ะ ศัตรูมาบุกครับเวนยังไม่ได้อ๋อไม่ใช่ศัตรูมาบุกกันศัตรูมาบุกอ่ะสร้างใหม่ก่อนศัตรูแรงมาบุกเราต้องสร้างป้อมครับนี่ เอาล่ะเราสร้างให้ให้กินอาณาบริเวณที่เราป้องกันได้ก่อน ตรงนี้แหละ ใช้เวลาหนึ่งนาทีครับอ่าพวกให้นี่ครับใช้เจมนะเพื่อเร่งความเร็วอ่าใช้ไปโธ่ เราเพื่อความรวดเร็วนะ Arrow Tower นี่นี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงให้กูกดแล้วอะไรต่อล่ะ นี่เหรอการ์ดเซตเหรออ่าใช่นะ ตอนนี้เรามีตัวละครตัวเดียวเองนะครับ Monster Base อ๋อคือคล้ายๆกับเป็นที่ที่เก็บฮีโร่ครับคือเราเอาฮีโร่มายืนตรงเนี้ยได้ แล้วเราก็ต้องหาฮีโร่ให้มันเก่งๆขึ้นนะอันนี้คือเท่าที่ผมรู้มานะครับที่ผมลองเล่นเนี่ยแหละมีศัตรูมาบุกฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวซูมอ่าแล้วกูวิ่งไปไหนวะเนี่ยซูมนิดนึงนี่เออ โอ้โห นี่กระโดดฟัน ใช่เหรอมันก็มันยืนเฉยๆนี่หว่านึกว่าไม่ช่วยหอธนูตีไม่ไม่ใช่ <laughs> ชนะแล้วนะนี่ศัตรูมาบุกคือบางทีคนไม่มาบุกก็จะมี เอ ไอ มาบุกแบบนี้แหละนะเกมทำนองเนี้ยนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าเกมนี้จะมีระบบอะไรแตกต่างกับชาวบ้านเขานะครับเท่าที่เห็นก็คือเรื่องของภาพเนี่ยแหละไม่เหมือนชาวบ้านนะ ต้นไม้นี่ได้เอ่อน่าจะเป็นที่ก่อสร้างอะไรสักอย่างนี่คือคาชาปองอ่ะ คาชอโอ้โหใช้ทั้ง สองพัน อันเอ้ยเหมือนเกมนี้นี่เลยอ่ะมิลล่ามอลล่าแน่ๆเลยอ่ะประมาณเดียวกันเลยอ้าว นี่ได้ฮีโร่มาใหม่ครับแต่ว่ามันระดับ N เองน่าจะได้ดีๆหน่อย คือเขียวๆอ่ะนอกจากใช้ในการอ่าสร้างนู่นสร้างนี่แล้วใช้ในการเรียกฮีโร่ด้วยนะครับอ่ะ อ่ะมันให้ขยายพื้นที่อ่ะขยายไป นี่ อย่างนี้ปุ่มตกลงอยู่ด้านขวานะครับเอากดปุ๊บแม่งเสร็จเลยเหรอเอ้ยจริงดิ อ่ะกดปั๊บอ๋อมีการสร้างสร้างหรือทำลายวะ อ่ะอ๋อสร้างสร้างสร้างแล้วจะมีบอกด้วยนะว่า สร้างเสร็จแล้วมี stat ไหลเพิ่มนะครับอันนี้ก็คือจะเป็น Battle OK เอาไปบุกชาวบ้านเขาได้นี่เรากดปั๊บก็จะมีให้เลือกหลายอย่างนะครับอันนี้จะเป็น deck นะจัด deck ของเราอ่าเราก็ใส่การ์ดเข้าไปใน deck ได้สองใบก็คือเรามีตัวละครสามตัวใช่ไหมอ่าก็ที่เราเปิดได้ตัวหนึ่งไอ้ตัวนี้แม่งโผล่มาจากไหนไม่รู้ไอ้นี่ตัวแรกสุดที่เรามีนะ อ่าโอเค นี่อะไรอ่ะอ๋อนี่เปลี่ยน stat ดูเฉยๆอยากดูอะไร อันนี้เรียงตามลำดับครับว่าจากเรียงตามอะไรผมเรียงตามความ rare แล้วกันนะนี่ความ rare แล้วก็ออกมานะ จะสอนอะไรก็รีบสอนนะฮะ คือไอ้คำว่า battle OK นี่แสดงว่าน่าจะไปสู้ได้อ้าวใส่ชื่อใส่ชื่อห้ามเกินสิบหกตัวอักษรนะครับผมก็ใส่ Shorty ไป กดรัวๆแล้วผมขี้เกียจอ่านนะผมไปดูระบบว่ามันมีอะไรมั่ง เอาละยังไงต่อครับโหลดอะไรนี่ เอาละมาถึง ออชิลนะเดี๋ยวดูด้านบนก่อน อันนี้น่าจะหมายถึงว่าไปบุกชาวบ้านเขานะมี cooldown สามสิบนาทีนะ ตังตอนนี้ก็ max ห้าพันแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเขียวเขียวอะ mana อะ mana นะ mana มันก็เอาไว้สร้างนู่นสร้างนี่เหมือนกันไอ้เงินกับ mana ไว้สร้างนู่นสร้างนี่นะครับ max เนี่ยจะเพิ่มไปเรื่อยๆอยู่ที่ว่าเราสร้างโกดังเก็บอย่างเงี้ยโกดังเก็บเอ่อพวกเขาเรียกว่าอะไรนะเก็บของอะไรเออ โอ้เกมนี้ดีไว้แม่งย้ายสิ่งก่อสร้างได้เลย นี่ย้ายๆมาก่อน เดี๋ยวมันไม่ใช่แม่งมาบุกพังหมดนี่อะไรวะ อ๋อนี่เป็นข่าวสาร Battle โอเคไปตีใครอย่าพึ่งอย่าพึ่ง เอาวางวางไว้ก่อนไม่ไม่ให้ติดติดกัน แล้วนี่อีกอันหนึ่งน่าจะสร้างได้โอ้แต่จะตั้งหมื่นหนึ่งเอาล่ะเราควรจะทำอะไรก่อนดีอ่าป้องกันฐานนิดนึงเอามาดู shop ดิทำอะไรได้บ้างอันนี้ซื้อของนะนี่ shield นี่ก็คือระยะเวลานั่นแหละเมื่อเราเริ่มเล่นใหม่ส่วนใหญ่มันจะกันบ้านเราสามวันนะฮะหลายๆเกมนะบางเกมเมื่อเจ็ดวัน อ่าอันนี้ก็สร้างของมาเพิ่มฮะสร้างอะไรดี อ๋ออันนี้สร้างที่เก็บโกดังนะ สร้างอะไรวะนี่ที่เก็บอะไรวะไม่รู้อะสร้างไปก่อน เอางานมาแล้วไงล่ะติดไม่ได้ อ๋อฝั่งนี้ผมเว้นรูนึงฝั่งนี้ผมไม่เว้นอ่ะ เหยียบมานิดนึงอ่ะเว้นเว้นรูนึง เออสร้างอยู่แม่งยังไงนี่ได้เลยเออเจ๋งเจ๋งเจ๋ง คือเทคนิคของผมอ่ะไม่รู้นะเทคนิคใครเทคนิคมันเทคนิคผมผมจะเอาป้อมไว้ด้านในแล้วเอาสิ่งก่อสร้างไว้ข้างนอกไงคือโดนตีตีสิ่งก่อสร้างก็ตีไปเถอะ แต่ว่าขอให้ป้อมได้ยิงฟรีอ่ะเอออะไรประมาณนั้นนะ สร้างอีกสร้างอีก โอ้โหตังค์ไม่มีแล้วเว้ยเฮ้ยแล้วตังค์หาจากไหนอ่ะเออนั่นคือประเด็นนะ เออไปลองอ๋อนี่เก็บได้ละตังค์หายไปหมดละอ่ะลองไปสู้ดูนะฮะอ่ะ battle นะอันนี้นะ battle อ๋อมี battle กับ mission นะ battle แสดงว่าตีกับชาวบ้านเขาแน่เลยวะ ใช้ตังค์ร้อยหนึ่งในการไปลุยอ่ะ เดี๋ยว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  ถ้าไปตีชาวบ้าน shield จะหายเลยนะฮะอันนี้เหมือนกับหลายๆเกมนะอันนี้เพราะนั้นแล้วผมไป mission ก่อนนะฮะไปกดผิดอีกแล้ว เดี๋ยวออกก่อนออกก่อนก็เลือกที่ battle นะฮะโอเคแล้วก็ mission นะอันนี้น่าจะเป็นลุย quest นะครับอ่ามีบอกด้วยถ้าเคลียร์จะได้เงินกับอ่า mana อย่างละห้าร้อยนะฮะเพราะนั้นอย่าลืมมาเคลียร์พวกอ่า mission นะไป mission start เมื่อเราเลเวลสูงขึ้นไปเรื่อยๆเราก็จะ พาทหารมาได้หลายแบบมากขึ้นนะฮะเมื่อกี้เห็นแบบๆว่าเลเวลเก้านะ อันนี้เดี๋ยวก่อนเจอเจอแบบนี้อ้าว ไม่ให้บุกเหรอ ไปสามสาวสปาร์ตันบอธนูไปเลโกลัส เลโกลัสกับสปาร์ตันโอ้เฮ้ยมันตัวใหญ่ขึ้นนะ โอ้โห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 แบบเดียวร่วงครับแล้วมันมีบอกนะว่าตัวละครเราจะไปตีทางไหน <laughs> ไม่โหดจริงๆนี่มีเวลาบอกนะฮะเหลือเวลาร้อยกว่าแสดงว่าตีได้สามนาทีนะครับ อันนี้ก็บอกว่าเราขโมยเงินได้อีกเท่าไหร่นะฮะ ฐานแตกแล้วเป็นไง อ๋อฐานแตกเลยไม่จบนะครับบางเกมอ่ะฐานแตกคือจบเลย อ่าเราต้องระวัง เดี๋ยวตั้งอีกสองร้อยห้าสิบ สองร้อย แป๊บเดียวฮะเนี่ยแหละเป็นวิธีการปล้นนะ <laughs> นี่กดออกได้ทันทีเลยเนี่ยแต่เราไม่ออกครับเราบู๊ เรียบร้อยทอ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  ก็จะมีการประเมินด้วยนะ ที เอช นี่คืออะไรวะ Town Hall เออน่าจะใช่นะนี่คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำลายมันได้อ่าแล้วก็นี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ก็จะมียาว อี เอ็กซ์ พี แม่งไม่ไม่ไม่บวกให้ได้เงินได้นู่นได้นี่มาโอ้ได้คาชาปองด้วยนะ no เอ้ยมันบอก no เขา no เขาหมายถึงไม่ได้นะครับไม่ได้คาชาปองไม่ได้ ranking ไม่ได้ อี เอ็กซ์ พี นะฮะ น่าจะเป็น น่าจะเป็นเพราะว่าเราไปตีตี เอ็น พี ซี ไงแต่ถ้าไปตีแบบ เอ่อคนเนี่ยน่าจะได้นะอ่ะเดี๋ยวดูกันแม่งขึ้นตรงนี้ไม่เห็นเลยคืออะไรโปรไฟล์ มันขึ้นมาสี่อันอ้าวนี่ achievement ฮะ ผ่านได้ไงก็ไม่รู้อ๋อมันบอก เอ้ยไอ้นี่ฮะเล่นผ่านเล่นไปแป๊บหนึ่งแม่งก็ได้เอางั้นเถอะ <laughs> ไม่มีคำสั่งรับทั้งหมดนะฮะก็ค่อยๆรับไปสังเกตนะมีเพชรมาสามร้อยกว่าแล้วนะครับเอาแม่ง achievement ของ Google Google Play ขึ้นกระจุยกระจายแล้วครับ อ่า การ์ดมีสามใบ shield lock gem อันนี้ไม่มีอะไรด้านบนก็น่าจะเคลียร์หมดแล้วนะฮะด้านล่างเมนูอ่ะมาดูเมนูปรับ option อะไรได้บ้าง เสียงนะฮะปิดเลยอันนี้นะหรือจะเลือกระดับ push นะก็คืออันนี้มีทุกเกมก็คือจะเอ่อให้มันแจ้งเตือนที่โทรศัพท์ไหมผมไม่แจ้งแล้วกันอ่านี่สำหรับคนที่เอ่อมือถือไม่ได้มีศักยภาพสูงมากหรืออยากประหยัดแบตก็ปรับเป็น เอช ดี หรือโหมดธรรมดาได้อันนี้คือโหมดธรรมดานะปรับเป็น เอช ดี ได้ เอ่อนี่ก็อ๋อนี่นี่นี่ย้ายเครื่องนี่ฮะอยู่ตรงนี้ที่เหลือเป็น gem ข่าวสาร content gem Open Source License คือข้างล่างไม่ค่อยมีอะไรสำคัญละสำคัญที่นี่ย้ายเครื่อง แล้วก็จะมีบอกครับว่าอ่านี่ใครจะเอาของผมไปเล่นไปเล่นเลย <laughs> ถ้าท่านผู้ชมจำได้นะตอนเข้าเกมแรกสุดขวาล่างจะมีให้ใส่ ไอ ดี Password นะครับก็จดไปนะครับ ใครจะเอาของผมไปเล่นก็ไปเล่นไปนะ อันนี้ผมสอนให้ดูเฉยว่ามาที่นี่นะครับโอเค ก็มีอะไรมีการแชทก็คือ คือราวๆนี้แหละเออเพราะว่าเกมทำนองเนี้ยส่วนใหญ่ระบบส่วนใหญ่มันจะคล้ายกันไงจะมีแตกต่างปลีกย่อยแค่บางอย่างเท่านั้นอย่างเกมนี้ก็คือที่เห็นแตกต่างก็คือเรื่องของเอ่อแน่นอนแหละกราฟิกแม่งแตกต่างกันทุกเกมอยู่แล้วการไปบุกเนี่ยมันก็บุกได้แบบเหมือนยกพลขึ้นฝั่งอ่ะคือบุกได้ทางเดียวไม่ได้แบบหย่อนได้ทั่วทั่วทุกสารทิศเหมือนยกพลขึ้นบกเหมือนเกมไอ้นั่นอะอะไรนะ Beach เออ Beach Boom อ่ะก็คือยกยกพลขึ้นบกได้ฝั่งเดียว นะครับตัวเกมเป็นภาษาญี่ปุ่นนะหมดเลยเพราะฉะนั้นใครที่ไม่ถนัดภาษาญี่ปุ่นไม่ชอบภาษาญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึง คือมันใช้ญี่ปุ่นส่วนใหญ่ไง เออแล้วก็จะมีระบบอื่นที่คล้ายๆกันเหมือนเกมแนว Clash of Clans เลยนะเพราะฉะนั้นก็ถ้าเกิดใครชอบเกมแนวนี้อยู่แล้วเนี่ยก็ลองมาเล่นเกมนี้ดูได้นะเผื่อจะไปยิ่งใหญ่ใน <laughs> ในในยุทธภพนี้ก็ได้โอเคสำหรับผมนาย Shorty Bluejova ขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับขอให้ท่านผู้ชมโชคดีครับ